สวัสดีค่ะ
นะครับ
พบกับช่อง Orange Boon Eat and Tour นะคะ ช่วงนี้เน้น Eat ต่อจากคลิป Happy Birthday เมื่อกี้ค่ะ เราเซตอาหารเสร็จแล้ววันนี้มีอะไรคะที่รัก
มี
ไอต้องปิดปากค่ะ
ปูอัดแอ่น
มีคนหิวค่ะทุกคน
ปลาแซลมอน
เราก็มี
สไลด์ครับ
ส้มซื้อปูอัดกับปลาแซลมอนมานะคะตอนแรก
ก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
ตอนแรกที่ไปซุป
เขาไม่เห็น
ลองเดี๋ยวหก
อันนี้ไว้ตรงกลาง
ที่รักไปเอากระดาษทิชชู่ให้หนูใต้ ใต้โต๊ะ เปิดรายการแล้วเดินได้ค่ะ รีโมทแอร์ด้วยค่ะที่รัก ถือว่าพร้อมแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าร้อน เพราะว่าไฟมันแรงมาก
ครับ
จะบอกทุกคนว่าเมื่อกี้ที่เราร้องเพลง Happy Birthday แล้วนางก็บอกว่ายังไม่ใช่วันเกิดนาง คือจริงๆอ่ะเที่ยงคืนหนึ่งนาทีคือวันเกิดนางนะทุกคน แต่เมื่อกี้ได้อธิบายไปแล้วว่าทำไมถึงต้อง Happy Birthday ก่อน คาดว่าจะไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่าไม่ตื่น เป็นการแน่นอนค่ะ เพราะชีทำงานเช้า ที่รักคะ
กินครับ
<laughs> มีคนหิวเนี่ยมีบอกว่ากินได้แล้ว โอเคค่ะ มีอะไรมั่ง
มีสาหร่ายครับ
มียำสาหร่ายค่ะ แล้วก็
ปูอัดปลาแซลมอน
ปูอัดปลาแซลมอน อร่อยมากค่ะเจ้านี้ คือน้ำลายหิวเหมือนกัน ยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าขนาดนี้ สองทุ่มครึ่ง
อาจารย์แบ่งมาทีหลังหรือไม่เอา
ต้องแล้วค่ะ
กินเลยนะ
กินเลยครับ อันนี้ที่รักเอามาไว้เนี่ย เอาเป็นจานเลยแหละ
อืม
โอเค
เอออืม
เป็นตัวแซ่บบอ
หิวหิวอร่อยมาก
<laughs>
<laughs> วันนี้ลุยฝนกลับบ้าน
มันก็กลางคืนนางนอนไม่ใส่เสื้อค่ะ
<laughs> หน้าฝน
บอกแล้วที่รัก แว้นค่ะแว้น กรุงเทพถ้าไม่แว้นแย่ อืมกินผัก
ให้มันไปเคลือบกระเพาะ อืม น้ำจิ้มขออร่อย น้ำจิ้มหูหมู
แต่เดี๋ยวกินพอเป็นพิธีนะคะ เพราะว่า มันมีตั้งแต่คลิปเซอร์ไพรส์เดี๋ยวมันจะยาวไปไหม หรือว่าแยกกันดีกว่า
แค่ก็ลง
เนาะ เดี๋ยวส้มตัดคลิปกินแยกนะคะ
ก็อันนี้ก็ลงวันอื่นไง
เดี๋ยวกินจน
ก็ได้
ลงอันเดียวกันบอกท่านผู้ชมก่อน
อืม
เดี๋ยวดูก่อนค่ะ ถ้ามันไม่ยาวเกินสิบห้านาที เดี๋ยวทุกคนจะรำคาญว่า เอ๊ะ ไหนกินโชว์สิที่รัก
ป้อน
โอ้โห มันไม่มีวาซาบิ
ผมกลัวเผ็ดอ่ะผมใส่ไปให้หน่อยเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้พี่รามอย่าจุ่มมา วาซาบิมันร่วง เฮ้ยลืมบราวนี่
เอาลูกสาวไปขัง แล้วอันนั้นมันไม่เผ็ดหรอก อันนี้เผ็ดอยู่นี่
มา
เป็นคนไม่ค่อยชอบกินข้าวปั้นนะคะ กินก็กินแต่แบบ เดี๋ยววันหยุดเดี๋ยวพาไปกินไหมแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปฉีดแล้วเราทำกินเองดีกว่า
อืม
แถวเราอยู่โซนสมุทรปราการนะคะ แถวนี้ปิดจะหมดแล้วค่ะ ขนาดว่าวัคซีนมาแล้วนะ คนก็ยังติดกันเยอะ เพราะว่าก่อนอันเนี้ย
อืม
ส้มว่าเขาไม่ได้ลงพื้นที่ อร่อยไหมคะ
เอาละครับ
หนูซื้อมาม่าเผ็ดมาให้ทีหลังนะ
อืม
แต่เอ๋อมาม่าไหม
ได้ครับต้ม
ใช้อะโดนใช้อะค่ะทุกคน
แล้วกินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยไปต้มครับ
มาม่าเผ็ดนะ หรือว่าจะกินขนมกัน
วันนี้จะนอนหลังเที่ยงคืนเขาด่าวันเกิด
เออจริงหรือเปล่า นางติดซีรีส์เกาหลีค่ะ แต่ปกติกลับมาเมียคุยด้วยนางเหมือนนางไม่ได้ยิน แต่พอซีรีส์เกาหลีนางอยู่นะคะทุกคน ขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามนะคะ จำนวนผู้เข้าชมเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ฟังแต่ว่าดูไม่รู้เรื่อง
แนะนำได้เลย แต่ว่าคลิปเนี้ย คลิปต้มอะค่ะ คอนเทนต์ยังไม่มี ก็แบบปกติตีกันทะเลาะกันอยู่แล้วอะ เถียงกันเป็นปกติอาจจะมีคำที่ไม่สุภาพออกไปเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าสนุกสนาน ทะเลาะกันบ่อยมาก แต่ก็รักกันไหม
นะครับ
ไม่ใช่แม่นะคะเมีย แม่อาจจะแก่กว่า
หาได้ลูก
เพราะอายุเยอะกว่า
หาได้ลูก
กินนี้ก็จะเป็นต่อ
น้อยมีคนเหยียบขา
หนูมาห้าหมาเลย
อือฮึ
ขาดไข่ปลาค่ะทุกคน พี่รักใส่น้ำเย็นให้หนูเลย โอ้ย ออกบ้านทีแบบโรคจิตมากทุกคน ซื้อเหมือนคนบ้าเลย ที่เราเข้าไปแล้ว เออโอเค จะได้นั่งค่ะโอ้โหไม่พอใจที่เรียกให้มาใกล้ๆเฟี้ยงตะเกียบใส่เลยค่ะ
โอ้โหลงลง
มีคนบอกว่าอ้วนลดน้ำหนักได้แล้ว
เริ่มเผ็ด
คือถ้าเราอ้วนอ่ะ แล้วเราสุขภาพดีมันก็โอเค ถูกไหมคะ ต้องบอกเลยนะบางทีเราสองคนกินน้อยนะ แต่ก็อ้วน ไอ้พวกผอมมาบางทีอะเนาะ เหมือนเราดูรายการ ขออนุญาต ขออนุญาตโปรโมทรายการเลยละกัน เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ หรือเปล่า ทีวีแชมเปี้ยนนะคะ ไปดูค่ะ ไปดูนักกินค่ะ แต่ละคน ใช่ไหมที่รัก
ครับ
เป็นไงคะ
<laughs> ผม
ผอมมากทุกคน แล้วเขากินข้าวเป็นแบบ คือระบบย่อยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อย่างส้มมาตัดถุงน้ำดีไปแล้ว มันก็แบบน้ำดียังอยู่ แต่ถุงน้ำดีมันไม่อยู่ เพราะฉะนั้นถุงน้ำดีมันมีหน้าที่ค่อยๆปล่อยตอนที่เราทานอาหารที่มีแบบไขมันคอเลสเตอรอลใช่ไหม คราวนี้มันก็เทลงมาทีเดียวแต่ไม่รู้ตอนไหนไง เราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบ มันก็อ้วนง่ายอยู่แล้ว แล้วก็ใครกรุ๊ปโอช่วยมาคอมเมนต์หน่อย กรุ๊ปโอค่ะ กินผักแล้วท้องผูกไหม
อืม
<laughs> ส้มแบบมีกรดในกระเพาะเยอะ เรายิ่งกินผักนะมันไม่รู้ดิ มันแบบปกติเป็นคนแบบขออนุญาตนะคะ ในโต๊ะอาหารแต่ว่าไม่ ไม่ได้ไม่ได้พูดคำหยาบ ถ่ายอะถ่ายแบบ ตั้งแต่ตัดถุงน้ำดีคือถ่ายเหลวอะ แต่พอกินผักปุ๊บ อื้อหือ ไม่เข้าห้องน้ำสองวัน จะเป็นลมค่ะทุกคน อร่อยมาก
ข่าวอะไรหรอ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ของตัวเองก็มีทิ้งไปแล้ว เขาจะออกหวานนิดนึง แต่ว่าเผ็ดจัดจ้านนะ กินกับวาซาบิอะแซ่บที่รัก
ครับ
ร้านหุงหมูประจำค่ะ บอกว่าประจำก็คือพ่อกับแม่ไม่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ไปนะคะ ตลาด วันเสาร์นี้ไปอีก อยากกิน
หัวหมู
อยากกินลิ้น
อืมอืม
อืม
เอาขออ่ะ
เอานอกนอกกล้องก็ได้ เอากรรไกรตัดอ๋อเออในกล้องก็ได้อะ หนูทำให้ หมา เลี้ยงหมาแล้วหมาอายุเยอะนะคะ คิดว่าตอนแรกจะเสียชีวิตแล้ว ไม่ได้พาไปหาหมอด้วย รักษาเอง หมาไม่สบาย ตอนแรกมีประจำเดือนค่ะ
อืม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 
คือ คือเขาน่าจะหมดรอบเดือนได้แล้วอะ แต่งงมาก ไม่มานานมากแล้วอยู่ดีก็มา เขาว่าน่าจะสิบสองหรือสิบห้าขวบแล้วไม่ได้จำไม่ได้ทุกคน ไม่ได้จำไม่ได้แค่เรื่องหมานะเรื่องตัวเองก็จำไม่ได้เหมือนกัน แล้วแบบหลังจะมีรอบเดือนอยู่ดีเขาทรุดไปเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นหวัดเป็นนั่นเป็นนู่นเป็นนี่ something นี่ก็ล้างจมูกให้ เพราะจำได้ว่าหมอบอกว่าต้องล้างจมูก หมาล้างจมูกหายนะทุกคนดูจมูกหมาด้วย หมาต้องจมูกเปียก ถ้าหมาจมูกแห้งซื้อไซลิงกับ normal saline ได้เลยค่ะ ที่เป็นขวด normal saline ที่ไม่ได้ไว้ไว้ดิบนะ ที่ไว้ล้างแบบล้างแผลล้างอะไรอย่างเงี้ย มีคนขออาหารค่ะ ให้ที่รักให้
มานี่
ทางนี้ลูกที่รักอย่าเปลี่ยนทาง
นี่ มานี่
เดี๋ยวบ้านสกปรก
นี่ มานี่
จริงๆอ่ะถ้ามีไข่ปลาจะอร่อยมากร้านนี้ไม่เอาไข่ปลามาขายหลายรอบมากแล้วไม่รู้อยู่ในโซนที่แบบ
มานี่ เห็นปะ
ไอ้นี่หรือเปล่า
มันไม่ได้กลิ่นแน่เลย
ไม่กินหรอ
มันดม
เดี๋ยวก็กิน
เดี๋ยวกินละ
เมื่อเช้าต้องกินไข่เจียวหรอ ถึงไหนแล้ว โอ้โหอยากกินโชว์เลยค่ะกินน่าอร่อยมาก
อืม
ขอโทษนะคะท่านผู้ชมลงมานั่งแป๊บเดียวเกลี้ยง
อร่อยมาก
คุณสูบไปอ่ะ
กินหมดกันเลย
อืมอร่อยอืม อืมป้าให้น้ำจิ้มมาตั้งสองถุงนะ เปิดซื้อกุ้งไหม กินป่ะ แล้วก็ขอน้ำจิ้มป้ามาน้ำจิ้มป้าเด็ด แบบแซ่บมาก เขามีเครื่องปั่นนะ เนาะ หรือที่รักว่ามันหวานไป
รสเค็มไป
ใช่ไหม หวานวันนี้ก็คาวแล้วนะที่รัก
ไม่เค็ม
ชีกินอาหารยากมากทุกคนแต่ชีชอบกุ้งแช่น้ำปลาซึ่งอันเนี้ยคิดว่าคาวอ่ะ แต่ถามว่ากินไหมคือเป็นคนดื่มนะชอบสังสรรค์มากเลยแต่หยุดมานานมากแล้วค่ะเพราะว่า <laughs> ใช้เยอะไปหน่อย ติดสังสรรค์เยอะไปหน่อยแบบหนักอะ ถ้าดื่มทีดื่มแบบเต็มที่แล้วก็ไม่เมาด้วยมันก็เปลืองนะทุกคน อันนี้ก็จะแนวแบบว่า ยังไงอะ คุณหายละงงนะลืมละ เราคุยเรื่องอะไรที่เรา หมดไหม
หมดครับ เหลือนิดเดียว
เราเรื่องหมาครั้ง แล้วก็มันจะมีวิตามินที่เป็นหลอดอะค่ะ ทุกคนลอง search ดู คือเขาทานอะไรไม่ได้แล้วก็นอนซมแล้วก็เดินไม่ได้ เดิมตาไม่เห็นอยู่แล้วข้างหนึ่งเดินชนจนตาแบบอักเสบ ตาแบบแดงสองข้างเลย พังงาพังงาเหมือนจะตายแล้ว แล้วก็ให้ ให้อาหารทาง อาหารหมาแก่อะค่ะ ละลายกับน้ำอุ่นว้ายปีนเอออร่อยเหรอลูกเอาอีกไหมยังให้
กินไม่หมดกินไม่หมด
ดูกินปลากิน พอละ แต่มันท้องเสียเนาะ ปวดอึป่ะลูก หายทุกคนจากเดินไม่ได้อะ ตอนนี้เดินทั้งวันเลยไปไหนไปด้วย นั่นไง <laughs> มีคนพาอยู่ใต้โต๊ะ เป็นยังไงลูก อาการเป็นยังไง นะ เดี๋ยววันหลังซื้อเป็นชิ้นมาเลย เราก็ได้
อืม
เราก็แล่เอาเอง แต่เราก็มีน้ำจิ้มอันนี้ไว้
โชยุอ่ะ
น้ำมันเป็นโชว์ มือใหม่หัดโชว์ค่ะ ต้องเอามาด้วยค่ะ เดี๋ยวจะงงว่าไอ้ชื่อช่องแล้วแบบ อีกคนหายไปไหน ดูพี่ๆเขาอยู่ต่างประเทศอะสนุกมากค่ะ เก็บผักกูดเก็บหอยอะไรเงี้ยบ้านเรามันไม่มีอย่างนั้นเนาะมันหายากกว่า ถ้าอยู่ต่างประเทศก็คงจะทำแบบคลิปแบบนั้น เพราะว่า ไม่ได้ถนัดทำวิดีโอแล้วแต่ว่าเป็นคนชอบกิน ทานให้ดูดีกว่า คืนนี้ทานกับข้าวอะไรกันคะ เดี๋ยวจบอันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวกันไปเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า นะคะ วันนี้ส้มกับบูลาไปด้วยอาหาร อะไรเนี่ย อาหารญี่ปุ่น ใช่ไหมคะ เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว <laughs> ลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ
อืม
จะพยายามหาอาหารแปลกๆ อาหารเด็ดๆ เมนูที่เราทำกินกันทุกๆวันมานั่งทานให้ชมกันนะคะ วันนี้ส้มกับบูนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปบ้าง เดี๋ยว ต่อค่ะท่านผู้ชม
อืม
นี่ขอเป็นคลิปถัดไปนะคะ เรามาต่อกันด้วย มาม่าเผ็ดจากอาหารญี่ปุ่นเมื่อสักครู่ เผ็ดมากค่ะ อันนี้ให้ดู react เผ็ดคูณสอง คือเราเจอทั้งวาซาบิ
โอ้โห
น้ำจิ้มแจ่ว ถ้าเลอต้องกราบขอประทานอภัยทุกคน นะคะ ส้มเช้งกินอยู่หลังกล้องอะ เผ็ดมาก พี่ดับบอกว่าไงนะ หยุดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ไหว
น้ำหมดไปประมาณ สามขวดอะ อยากว่าไม่หยุด มันต้องไม่หยุดใช่ไหมคะทุกคน กราบขอประทานโทษไม่ได้ตั้งกล้อง โอ้ อันนี้จานเปล่า เหลือเพียงความว่างเปล่า นี่ค่ะ เอามาม่าเกาหลีโหมือสั่นเลยนะท่านผู้ชม เผ็ดชิบหาย ขอโทษ อืม นี่ค่ะต้องถึง ถ้าลมยิ่งเข้ายิ่งเผ็ด เฮ้ย เฮ้ย เผ็ดมากทุกคน เดี๋ยวหลังจากที่เรากินเสร็จ เราสองคนต้องกินยานะคะ เคลือบกระเพาะ เผ็ดมาก น้ำมูกมาแล้ว มาม่าเกาหลีอ่ะ ส้มว่าไม่ได้เผ็ดพริกนะทุกคน พริกไทย เนาะ หรือพริกวะ
พริก
โอ๊ย โอ๊ย ปกติไม่ชอบปล่อยผมนะทุกคน ขี้ร้อน วันนี้ไปเดินซุปเปอร์แบบโอ้ยร้อนมาก ขนาดแอร์เขาเย็นนะ แต่เหงื่อแตกทั้งตัวเลย เป็นคนที่ออกกำลังกายแบบเดียวก็พอแบบ เนื่องจากเจ็บหลังทุกคน โอ้ย เราต้องไม่กินน้ำเย็น หรือว่าต้องกิน <laughs> มีคนน้ำตาไหล
ยอม
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
จะร้องไห้อะ
ไม่ได้กินกะหล่ำมาเลย กะหล่ำอยู่ในตู้เย็นนะ เจ็บท้องเลย อยากกินขนมปังปะ
ครับ
แก้เผ็ด หัวสองป่ะจืดๆ
เดี๋ยวกินเค้ก
เฮ้ยไปยกมาดิ เฮ้ยแล้วอย่ามาเหลือไว้อย่างนี้นะต้องช่วยกันก่อน โอ้โหทุกคน ต้องสองซองอะ ส้มชอบกินที่เป็นต้มนะเป็นคนทานเผ็ดนะแต่ว่าชอบกินที่เป็นต้มเพราะว่า กินกับกิมจิเข้ามาก หมาชอบกิน แบบนี้มาก ลืมบอก แล้วมันโดนอันนี้ไปแล้วไงเดี๋ยวมันตาย มีหมาร้องอ่ะอยากกิน ยังไงอ่ะลูก มันจาน หมาหมดแล้ว
มีปูอัด
ถ้ากินอันนี้ไปร้องไม่ออกนะลูก ปวดอึปะ ออกจะกิน
อืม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 
ทำอะไร ลูกสาวปีนค่ะ หลังจากที่ชีไม่สบายแต่ไม่ได้ปีนมานาน โอ้ย
อ่า
เขียนคิ้วแต่งหน้า แต่ปกติทำคลิปแบบทุกคนก็ไม่ได้แต่งหน้าแบบนะคะไปใช้แอปการ์ตูน โอ้ย เสียน้ำตาวันเกิด <laughs> ซึ้งใจเมียเหรอคะ ตุ๊ดออกค่ะ มันแสบไปในเพดานไง โอ้เผ็ดมาก โอ้ขนาดเป็นคนกินเผ็ดได้นะ มันเผ็ดลึก คือเป็นคนทานแบบพริกขี้หนูทานอะไรได้ แต่ไม่ชอบพริกไทย
อ่า เผ็ด
เรียกเอาเค้กออกมาเลย เราเมื่อกี้เผลอไปแยงจมูก มีพริกติดกระดาษอยู่แสบมากทุกคน ถ้าสูดใกล้ๆนี่คือน้ำมูกนะ เผ็ดคูณสอง ใส่ปลุกไว้ที่รัก พรุ่งนี้หนูกิน หนูสู้ แต่ตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้ว
ระหว่างทาง
มันยังเหลืออยู่ ยิ่งลมเข้าปากยิ่งเผ็ดหน้ามืดเลย จริงๆต้องให้ผ่านลิ้นน้อยที่สุด ขออนุญาตมามา อืม ไม่เซฟลุกนะคะเป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่ตะกาแล้วเผ็ดมาก น้ำมูกไหลอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวต้องใส่กล่องค่ะทุกคน จบคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ทรมานเกินเกินเหตุ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีค่ะ อีกคนร้องไห้ไปแล้วค่ะ